สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดาวก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บเมล็ดฟ้าทะลายโจรกันนะคะ ฟ้าทะลายโจรของแม่ดาวตอนนี้ก็อายุสักประมาณเกือบ แปดเดือนได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ก็โตมากแล้วค่ะ ก็มีทั้งต้นที่แม่ดาวปักชำนะ ในครั้งที่แล้วนะคะ ที่แม่ดาวทำคลิปวิดีโอลงไปนะคะ วันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์โดยการเก็บเมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเมล็ดแก่ของเจ้าต้นฟ้าทะลายโจรเป็นยังไงกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสวนชะเอม รายการที่จะพาทุกคนไปทำสวนอย่างมีความสุขค่ะ ฟ้าทะลายโจรนะคะ พออายุได้ประมาณหกเดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มติดฝักติดเมล็ดอย่างนี้แล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ อันนี้คือฟ้าทะลายโจรที่แก่ได้ที่นะคะ ก็คืออายุหกเดือนขึ้นไปนะคะ เขาจะเริ่มมีฝักอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ ฝักอ่อนของฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็จะมีสีเขียวอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปเก็บเมล็ดเขานะคะ เมล็ดตรงนี้ยังอ่อนอยู่ค่ะ ฝักที่แก่นะคะ ก็จะเป็นฝักสีน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวแม่ดาวพาไปดูนะคะ ฝักตรงนี้ก็เป็นจะเป็นสีน้ำตาลค่ะ ที่พร้อมให้เก็บนะคะ ถ้าไม่เก็บนะคะ ฝักเขาจะก็จะแก่ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วในที่สุด เจ้าตัวฝักเขาก็จะปริออกนะคะ แล้วก็เมล็ดเขาก็จะล่องลอยไปในอากาศนะคะ นี่นะ เดี๋ยวแม่ดาวให้ดูฝักที่ปริออกนะคะ ตัวนี้นะ แก่ได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็ปริออกนะคะ ตัวเมล็ดข้างในเขาก็จะกระจายไปค่ะ แล้วก็ไปตกลงบนดินที่ไหนเขาก็จะเกิดเป็นต้นลูกใหม่นะคะเพื่อนๆ อย่างของแม่ดาวนะก็เต็มเลยค่ะ พื้นข้างๆนี้นะคะ ตรงข้างๆแปลงฟ้าทะลายโจรนะคะ ถ้าเราลองมองดูข้างล่างนะเพื่อนๆ โอ้โห ต้นอ่อนฟ้าทะลายโจรเต็มเลยค่ะเนี่ยนะคะ <laughs> คือเขามีความพยายามมากเลยค่ะ ขึ้นง่ายมากๆเลยนะ ขึ้นตามซอกเจ้าอิฐตัวหนอนนะคะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ ตามพื้นของแม่ดาวนะคะ แม่ดาวก็ให้เขาขึ้นไปนะคะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าต้นไหนขุดไปปลูกต่อได้ก็ขุดไปปลูกต่อค่ะ แล้วก็มีข้างๆนะคะ ข้างๆกระถางค่ะ มีดินอยู่นิดหน่อยก็ขึ้นนะ เนี่ยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ก็วันนี้แม่ดาวก็จะพาเพื่อนๆมาเก็บเมล็ดนะคะ เพราะว่าจะได้เผื่อไว้แจกจ่ายนะ แล้วก็ เอาไว้ขยายพันธุ์ในที่ที่เราต้องการนะคะ ไปเก็บเมล็ดกันค่ะ จะเลือกเก็บฝักที่เป็นสีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆอย่างนี้เนาะ แสดงว่าเขาแก่แล้วค่ะ ก็เด็ดได้เลยนะคะ ยิ่งน้ำตาลแก่มากแสดงว่าฝักอันนั้นแก่มากๆแล้วนะคะ นี่นะ ต้นของแม่ดาวก็มีฝักที่แก่อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ จริงๆก็เก็บไม่ค่อยทันหรอกค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาลงสวนนะ อย่างเงี้ยนะคะ คือแก่มากๆเลย แก่มากๆพร้อมให้เก็บนะคะ ถ้าไม่เก็บเดี๋ยวสักพักเขาก็จะปริแตกออกไปแล้วค่ะ ก็ต้องเล็งหน่อยเนาะ เยอะมากๆเลยค่ะ ค่อยๆเก็บไปนะ ใจเย็นๆนะคะ เก็บไม่หมดวันนี้ก็ไม่เก็บพรุ่งนี้ต่อนะเพื่อนๆไม่ต้องรีบร้อน อยู่ในบ้านเราเองนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูเมล็ดในฝักกันค่ะ มาดูเมล็ดในฝักกันนะคะเพื่อนๆนะ ว้า นี่ค่ะ เล็กๆ แกะเลยค่ะ แล้วก็ตัวเมล็ดพวกนี้นะคะเพื่อนๆ ให้เก็บใส่ถุงนะคะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ อยากจะไปปลูกตอนไหนที่ตรงไหนก็ได้เลยนะคะ เอาไปโรยได้เลยค่ะ สักพักหนึ่งเขาก็จะขึ้นนะคะ เห็นนะ เต็มเลยค่ะ ถ้าเราไม่เก็บเมล็ดอย่างนี้นะคะ เจ้าฝักเนี่ยนะคะ เขาก็จะ ผลิออกนะคะ แล้วก็ปลิวไป <laughs> ตามลมค่ะ ก็ไปเกิดตามที่ต่างๆที่มีดินเนาะ เขาเป็นง่ายนะคะ เนี่ยนะคะ ก็เอาไว้แจกจ่ายได้นะคะเพื่อนๆ ใครอยากได้ต้นฟ้าทะลายโจรไปปลูกแล้วไม่มีเมล็ดหรือว่าไม่ไม่รู้จะซื้อเมล็ดที่ไหนหาเมล็ดจากไหนนะคะ บอกแม่ดาวได้เลยนะคะ เดี๋ยวหลังไมค์ไปค่ะ ก็มีเมล็ดฟ้าทะลายโจรให้เยอะมากเลยค่ะ หรือจะมาเอากิ่งไปปักชำก็ยังได้นะเพื่อนๆ ฟ้าทะลายโจรนะ ปักชำไปเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ก็ได้กินใบแล้ว เก็บไม่หวัดไม่ไหวเลยล่ะค่ะ นี่แม่ดาวเก็บไว้แค่ส่วนเดียวเนาะ ไว้ทำพันธุ์ต่อค่ะ ส่วนต้นที่เขาเกิดเองก็เดี๋ยวแม่ดาวก็ ถอนแล้วก็เอาไปเลี้ยงต่อนะคะ ไปเพาะพันธุ์ขยายไว้เยอะๆค่ะ เผื่อมีใครต้องการได้นะเพื่อนๆ เราก็จะได้แบ่งปันได้นะคะ ของอย่างนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าเราจะต้องใช้เมื่อไหร่นะคะ มีติดบ้านไว้อุ่นใจค่ะ ต้นฟ้าทะลายโจรปลูกไม่ยากค่ะ เหมือนวัชพืชนะคะ ชอบขึ้นในที่ร่มนะคะ ใครไม่มีที่ก็ปลูกในกระถางก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ลำบากยากเย็นอะไรนะคะ แนะนำเลยค่ะ หามาปลูกไว้ค่ะ โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะ ไปโรยที่ไหนก็ขึ้นตรงนั้นนะเพื่อนๆ แม่ดาวก็ไม่เคยปลูกฟ้าทะลายโจรค่ะ เพราะว่ามันเป็นพืชขมเนาะ ก็ไม่เคยคิดจะมีเขาไว้หรอกค่ะ จนมากระทั่งยุคโควิดเนี่ยแหละนะคะ แม่ดาวเริ่มสะสมสมุนไพรค่ะเพื่อนๆ สมุนไพรไทยอะนะคะ ตั้งแต่ เอ่อ ว่านกาบหอยนะคะ ราย่านางรางจืดนะคะ หรือว่าจะเป็น เอ่อ อ่อมแซบเนาะ โสมไทยนะคะ แม่ดาวเก็บหมดเลยค่ะ เหงือกปลาหมอนะคะ ทองพันช่างเนาะ นะคะ หญ้าม้านะคะ หญ้าปักกิ่งนะ แม่ดาวเก็บหมดเลยค่ะ หาซื้อมาปลูกไว้หมดเลยนะคะ เรียกว่าใช้คุ้มเลยค่ะ มาช่วงนี้แหละค่ะ ครอบครัวแม่ดาวติดโควิดนะคะ ก็ไม่ได้ตกใจอะไรค่ะ เพราะว่ามันเป็นโรคที่ก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรแล้วเนาะ แล้วเราก็รู้วิธีในการ อ่า รักษานะคะ บำบัดตัวเองอะนะคะ ใช้สมุนไพรไทยเนี่ยแหละค่ะ ที่แม่ดาวปลูกไว้ในบ้านนะคะ ตั้งแต่สมุนไพรที่ อ่า เป็นพื้นฐานในครัวเนาะ ขิงข่าตะไคร้นะคะ หอมแดงนะ ใช้หมดเลยค่ะ จนมาถึงสมุนไพร advance นะคะ เหงือกปลาหมอนะคะ อ่า หญ้าปักกิ่งนะคะ หญ้าม้านะ อ่า หญ้านางนะคะ รางจืด อะไรพวกนี้ค่ะ ใช้หมดเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญพระเอกเด่นก็จะเป็นเจ้าลิ้นเป็ดนะคะ ที่ช่วยรักษาอาการไอ แล้วก็เจ็บคอ แล้วก็ช่วยลดไข้ค่ะ แต่สมุนไพรทุกตัวนะคะ มีดีของเขาค่ะ ไม่ได้แค่เป็นยานะเพื่อน สมุนไพรพวกนี้มันเป็นพืชนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีพวกวิตามินเกลือแร่อยู่ในตัวเขาด้วยเนาะ กินไปเราก็ได้ทั้งบางชนิดมีวิตามินซีเยอะนะคะ เราก็จะได้วิตามินซีเข้าไปด้วยเนาะ ไม่ต้องไปกินวิตามินซีเม็ดเนาะ เนี่ยนะคะ ได้วิตามินซีจากธรรมชาตินะคะ แล้วก็แร่ธาตุเกลือแร่ต่างๆค่ะ ก็เลยเป็นสาเหตุให้ว่าการกินสมุนไพรนะคะ กินให้มันถูกต้องอะนะ มันช่วยรักษาโควิดได้เร็วกว่าการใช้ยาแผนปัจจุบันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่มีผลข้างเคียงด้วยค่ะ เพราะเราไม่ได้กินติดต่อกันเป็นเวลานานเนาะ ได้ทั้งสุขภาพความสดชื่นนะคะ แล้วก็หายโรคด้วยค่ะ เรียกว่าสมุนไพรไทยนะคะ unbeatable ค่ะ เป็นสุดยอดเลยค่ะ หนึ่งในโลกนะคะ สมุนไพรไทยเนาะ ขอเพียงให้ใช้ให้เป็นนะ เรียนรู้รู้จักเขานะคะ ใช้อย่างไรตัวไหนมีฤทธิ์อย่างไรนะคะ ใช้ให้เป็นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญมันปลูกไม่ยากนะเพื่อนๆ อยู่ได้ทุกฤดูกาลน่ะ หน้าฝนหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะ งามทุกฤดูค่ะ ไม่เหมือนผักชนิดอื่นๆเนาะ ไม่เหมือนผักสวนครัวผักกินใบเนาะ ยังมีหนอนมีอะไรมาลง เจ้าสมุนไพรส่วนมากนี่แทบไม่มีศัตรูพืชเลยค่ะ ปลูกง่ายที่สุดนะคะ แนะนำค่ะ แนะนำ ก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ดาวก็จะนำไปเก็บไว้ในถุงนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ใช้ก็แช่เย็นไว้ค่ะเพื่อนๆ ก็อยู่ได้เป็นปีเลยนะคะ เมล็ดฟ้าทะลายโจรค่ะ เรียบร้อย ก็วันนี้เดี๋ยวแม่ดาวลาไปก่อนนะคะ พาเพื่อนๆมาเก็บเมล็ดฟ้าทะลายโจร แล้วก็พาเพื่อนๆมาดูเจ้าต้นอ่อนฟ้าทะลายโจรเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ